เกิดเหตุวัยรุ่นต่างหมู่บ้านในตำบลวังหิน อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ทะเลาะวิวาทขับรถตามไล่ยิงอีกฝ่ายจนเสียชีวิต ตำรวจเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี ตำรวจภูธรเมืองการุง ตำบลเมืองการุง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี พร้อมด้วยชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกู้ภัยอุทัยธานี เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบนถนนทางหลวงหมายเลข สามสามสาม ถนนสายหนองฉางบ้านไร่หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านใหม่กลองเกลียน อำเภอบ้านไร่ หลังรับแจ้งมีกลุ่มวัยรุ่นไล่ยิงกันเสียชีวิต ในที่เกิดเหตุพบศพนายวัฒนชัยหรือต่อเชื้อไพบูลย์อายุ ยี่สิบแปด ปี ถูกยิงที่หลังบริเวณไหล่ขวา ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ สีแดง หมายเลขทะเบียนกไก่มม้าวแหวน หกศูนย์สี่ อุทัยธานี ของผู้เสียชีวิต และพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟ หนึ่งร้อย สีเทาแดง หมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้พอพาน หกหกหนึ่ง อุทัยธานี และเพื่อนของผู้เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุ จึงนำตัวไปสอบปากคำสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ สิบ นาทีกลุ่มของผู้เสียชีวิตไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับกลุ่มวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน จนมีการขับรถตามไล่ยิงกัน ขณะนี้ตำรวจรู้ตัวมือยิงแล้ว เนื่องจากเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบทะเลาะวิวาทเป็นประจำ ซึ่งชุดสืบสวนกำลังไล่ล่าติดตามตัวมาดำเนินคดี